เจ๊เจ๊รีวิวสวนให้หน่อยทำไมสวนเรามันอุดมสมบูรณ์แบบนี้
ดูสิ อันนี้อะไรเนี่ย มะนาวหรือว่าส้มโอ
ส้มโอแน่เลยไม่ใช่มะนาว
ใช่
โอ้มีทุกอย่างเลยจ้าพี่น้องอันนี้คือมะเขือพวงนะคะ
เรียกอินทผลัมนะคะ
อันนี้คือส้มโอ มะพร้าว
พร้าว
มีต้นกล้วย มีต้นอินทผลัม
ใช่อินทผลัมงามมาก
ตามเจเจไป
กล้วยเราก็เยอะมากเลย นี่ต้นอะไรไม่มีใครบอกได้
หรือว่าส้มโอ
คล้ายๆส้มโอค่ะ
ใช่ใช่หนูปลูกอยู่บ้านเดี๋ยว
แล้วก็มะพร้าวอินทผลัมนี่ค่ะ โอ้โห ด้วยการฟูมฟักของ
โอ้โห
แม่ชียายกุลนะคะ
สวยอ่ะ
งามมากเลย
อืม
บันทึกไว้อีก สามปีเราจะได้กิน ผล
มีต้นมะละกอ เราเราแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะ
อันนั้นอะไรอ่ะกล้วยเหรอ
ไหน
กระเจี๊ยบ มีกระเจี๊ยบ ดูอินทผลัมใบงดงามมากนะคะ
อืม
ทุกคน